ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเดี๋ยว ยู เอ็ม ก็วันนี้ผมจะมาย้อน Windows กันนะผมเพราะว่าช้ามาก คือ Windows สิบ มามันเร็ว ใช่ เดี๋ยวผมจะ go back เลย ไม่รอใครละ โอ้ยเอ้ย มาผม go back ละ ถ้ามันเป็นสีชมพูวะ go back รอสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเร่ง speed เลย ไม่ต้องเร่งแล้ว อ่า Windows สิบ มัน เร็ว มันช้า แค่นี้ next change of update ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวขออัปเดตแป๊บ อัปเดตสิละ แค่อัปเดตความปลอดภัยเราเฉยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบอีกรอบเดี๋ยวขอ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแบบดีๆอันนี้เขาขอดีละ อ่าเลือกสองอย่าง กด next no thank now กด next next go back Windows สิบ อ่าทีนี้ก็มันเครื่องไม่ restart เลยเหรอวะชิคเคต อ๋อมันช้า ช้ามากเลยนะที่จริงอ่ะช้าโคตร ทีนี้ผมก็เร่ง speed รอเลยไม่ต้องเร่งรอมัน restart ก่อน ทีนี้ผมก็รอเลยข้อมูลอ่ะผมมองไม่หายนะขอรอข้อมูลอย่าหาย ทีนี้ก็รอไปห้ามปิดเครื่องห้ามทำอะไรทั้งสิ้น รอโอเค รอจนกว่ามันจะเสร็จ ทีนี้ยังเป็น Windows สิบเอ็ดอยู่นะ เวียนกรรมมันไม่ไม่หมุนโอ้โหโคตรเท่อ่าหมุนละ ทีนี้ผมก็รอแป๊บ เสียงผมจะเงียบก็ได้ อ่าอันนี้ขึ้นละ เมาขึ้น อ่ามาละทีนี้ผมจะเร่ง speed เลยเพราะว่ามันนาน เร่ง speed กัน ตอนนี้มันนานมากเลยนะครับผม รอมันเป็นเกือบชั่วโมงเนี่ย ตอนนี้ กำลัง Restore your Preview Version for Windows อ่านภาษาอังกฤษออก ต้องอ่านออกให้ออก Let's speed ต่อ โอเค ตอนนี้มันก็ restart แล้ว โอ้ restart แล้ว นี่ไง เป็น Windows สิบเหมือนเดิมแล้ว ไม่รู้มันจะมีการอัปเดตเปล่า อันนี้ผมไม่เคยย้อน Windows นะ อันนี้เพิ่งเคยย้อนครั้งแรกเนี่ย แล้วดูไอ้โลโก้ Windows ไม่แสบตาชิบหายเลย โอ้โห มันจะฟ้าเกินไปเปล่า ทีนี้ผมไม่เล่น speed นะ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้พื้นที่ใน iPhone ผมมันจะเต็ม Windows สิบจริงปะ อ้าว มันมีไอ้นี่อีก ไอ้มูหมุนมันจะบวมๆจำไม่ค่อยได้แล้วมัน นี่เปล่า เดี๋ยวผมลองเล่น speed ก่อน โอเค ตอนนี้ก็นั่นเข้าหน้าสู่นี่แล้วนะ สี่จอนี่คือแบบ หวานแหววเหลือเกิน จีก็รอ อีกครั้งหนึ่ง ตัด speed ไม่เล่น speed อู้ อยู่ขึ้นอยู่เยอะเลย มาลอง test เกมกันว่า มันจะ lag หรือเปล่า ลองดู ทีนี้ผมเล่น speed นะ รอเลย ระหว่าง Windows เจ็ด กับ Windows สิบ กับ Windows สิบเอ็ด อันไหนดีกว่า เจ็ด เจ็ด สิบ สิบเอ็ด คิดว่าสิบ เฮ้ย มาแล้วนี่ โอ้โห ภาพเก่า โอ้โห ภาพเก่า แป๊บจัดเดสก์ท็อปแป๊บ เดสก์ท็อปนี่คือแบบยุ่งๆอ่ะ โอ้โห ภาพเก่าแล้วเนี่ย ดูดิ ภาพเก่า ผมเคย เคยใช้ภาพนี้อยู่ ลองเล่นในมาล็อกอยู่ว่ามันจะแหลกเปล่า เดี๋ยวเชื่อมเน็ตก่อน เร็วขึ้นเยอะเร็วขึ้นเยอะเลย แล้วทำไมมันช้าขนาดนั้นวะรอแป๊บ อ้าวเอาเริ่มต่อ บอกเลยว่า Windows นี้มาประมาณสักปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือปี สองพันสิบห้า นะ ไอ้ Windows สิบ นะ อันนี้ผมใช้มึงใช้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ไอ้ Windows สิบ เนี่ย ไอ้ซัดแคนเฉย ขาดแคน เพื่อ เพื่อ กูเร็วนะเนี่ย เร็วกันเนี่ย เร็วมากเลย เชื่อมได้เชื่อมได้ขอร้องขอร้องขอขอขอละผมไหว้ละ เอาเฮ้ยขอตัดไปตอนที่เชื่อมได้ก่อน ได้ดิเออ มาเข้า Steam แล้วระบบสตูดิโอหายเอ้า โน้ตนี่คือแบบ เฮ้ยมันไม่ขึ้นอ่ะ อุ้ยค้างอ่ะโน้ตนี่คือ เต็มแคละเลย เต็มแคละเลย เคลียร์ให้หมดเลย เครื่องแหลกมาดูถ่าย manager manager กัน ว่าไอ้ดิสมันขึ้นร้อยเปล่า โอ้ย คอมเร็วขึ้นสักที อันนี้ภาพเก่าที่ผมเคยใช้อยู่ ชีวิตแล้วอ่ะผมจะไม่อัพ Windows สิบเอ็ด อีกต่อไปเลยช้ามาก ดิสขึ้นร้อยเปล่า ไอ้ อะไรของมันกลัวอะไรอะไรไม่รู้ วุ่นวาย อันอืมอืม มันไม่ขึ้น Performance ซี พี ยู กินประมาณหกสิบ แรม สองจุดสาม จิกห้าสิบสอง ฮาร์ดดิสก์นี่ปกติอยู่แล้ว Wi-Fi What What หายการ์ดจอ ไอ้ตามปกติของการ์ดจอ ไม่ได้ทำอะไรกันเลย ดิสขึ้นร้อยเปล่าเฮ้ยนี่มันขึ้นร้อยเหมือนเดิมอะไอ้เหี้ย เฮ้ยเก้าสิบสองเข้าสิบ ยังพอนี่ได้ แล้ว Steam หายอ๋อนี่ วันนี้เอา Roblox หายอ่ะเดี๋ยว เราเข้าดิ เอา Roblox หาย อ้าว อ้าว ตอนนี้ผมลองเข้า Roblox ดิ Roblox ผมหาย หูเร็วขึ้นอันเนี้ย จะไอ้ Microsoft M จะมีค้างๆนิดนึงหน่อย เดี๋ยวแป๊บไปคุยกับลำม่วงมาเฮ้ยมันแจ้งเตือนอะไรอ่ะเอ้ยกล่อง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  คือจริงใช้โทรศัพท์ไทย มัน มันเข้ากินมันยังถามจริง หาคนก่อน ตัวสกัดก็ได้ ไม่ได้จอยนะ ก็มีแอป เดี๋ยวไปหา Roblox ก่อน อืม อร่อยอร่อยเหมือนกันนะ เดี๋ยว S V S เออ เอา ลอนดิ มากวดอ่ะ เฮ้ยน้ำมีนี่ แล้วมันหายไปไหน เอ้า มือ แล้วขอเอา Roblox เข้าในท็อปแป๊บปะดู Steam ฮะ เป็นชาติเนี่ย เข้ามาเป็นสิบปีสิบชาติก็จะเข้าโอ้ อืมโอ้โห อืมโอ้ย ไป โอเค นี่ตัวต่อไป เฮ้ยมันถึงก็เร็วเหมือนกันนะ อุ้ย อย่าดิเฮ้ย เลยไม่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 คือแล้วว่ามันจะเข้าเกมแบบกระตุกเปล่า ลอง test ดูก่อนทั้งหนึ่งและสองเนี่ยสองที่ test ละหนึ่งนี่ไม่แน่ ลองดูก่อน วิธีหาใน Steam ไม่ได้นะ มันใหญ่ไฟล์เปล่า What the fuck อ่า มันก็ลั่นนี้อีก รอมาสตาร์ทก่อน รอ เททั้งหมดอ่ะ เครื่องค้างเนี่ย รอแป๊บ อ่ะสตาร์ทเกมแล้ว ขึ้นมาละ มาแล้ว ติดลิขสิทธิ์มันนั่นน่ะ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเอาเอา เอาเฮ้ย อะไรเนี่ย แป๊บ ก็ว่าอยู่มันมันหายไป ไปลื่นขึ้นเลยเนี่ย ขยับโลโก้ได้ปะ ไปขยับได้ด้วยขยับได้ด้วย คือขยับทุกอย่างได้อะ ไอ้ใช่นี้ก็ขยับได้ เราเล่นดูมันจะแหลกปะ เอิ่ม ตอนเกม คือไม่รู้มันทำ quest ยังไง ไม่เคยเล่นในไอ้ภาคหนึ่งเลยจริงอ่ะ อันนี้เพิ่งมาเล่น มาละ เฮ้ยดีขึ้นเยอะเลย ลองเลื่อนดิ กระตุกอยู่ กระตุกบางช่วง เอาง่ายๆ ก็ต้องกระตุกกระตุกนิดนึงเลย คนเยอะๆนี่คือแบบกระตุกชิบหายอ่ะ พอเล่นใจ quest มันทำยังไงมันก็ลื่นนะ เราไปที่ไอเอสดิ มันกระตุกวะ มันลอง test เฉยๆว่ามัน มันเล่นเรากระตุกเปล่าเราไปที่คนเยอะๆดิ ไอเอสมันมีคนเยอะมาก คอมไม่น่าเหลือแล้วมั้งอุ้ย ลื่นนะ มันแล้วแต่เครื่องอ่ะมันจะกระตุกกระตุก เปล่าอันนี้ลองเทสเฉยๆ ก็ยังพาอยู่ น่าจะเป็นที่เน็ตแหละ เราหันไปหันไปหันไปเฮ้ยลื่น ลื่นมาก เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรอ่ะ ขอเตะมันหน่อย โอ้ไม่ไหวละมั้ง พอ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 โอ้ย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 ไม่ โอ้ รีพอยต์ เล่นใหม่ละมั้ง โอเคผ่าน ผ่าน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม ไม่ต้องลืมนะไอ้เหี้ยไม่ต้องกดหยอกหยอกหยอก ไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอไปก่อนนะผม บ๊ายบาย